นี่เอาน้ำปั่นมานี่จะเอาไหมนี่ค่ายน้ำปั่นนี่ไม่ได้ค่ายจีปู
ไปจานสองห้อง เอาท้องปลาครับ ด้วยเลยครับ
ตัวเลย
ทำอะไรอยู่อะ ที่ไหนอะ ตกปลาเหรอ
มาบอกไปทำเกมโชว์ เข้าใจว่าทำอะไรกันหรือว่ามาเล่นเกมหรือมาเล่นกับ ก็มันลอยตัว
ก็ Die Möglichkeit zusammen.
สี่สิบเขานะโอเคนะอย่าแกกแสงไฟ
ต้องใส่พี่ใส่ฟีดไว้นะผมไปได้ก่อน
โกจารึกประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกจากทวีปแอฟริกาที่ได้เข้าชิงชนะเลิศรายการนี้หลังจากชนะอินเตอร์นาซิโอนาลแชมป์อเมริกาใต้จากบราซิลสองประตูต่อศูนย์และจะรอผลชนะระหว่างอินเตอร์มิลานกับซองนา
เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะคะใครเกิดปีพระองค์ยิงนะคะยี่สิบบาทก็ได้นะคะคุณน้องค่ะยี่สิบบาทรับหลวงปู่ทวดไปนะคะ นะคะนี่คือสิ่งดีๆจากทีมงานโชคทวีธุรกิจบันเทิงค่ะกลับขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะช่วยแวะกันสิบบาทรับไปเลยหลวงปู่ทวดนะคะ อ่ะทางสายนู้นก็ นะคะจากกันก่อนนะคะความมั่งมีสีสุขนะคะเสด็จ
ใจจริงเออว่าเธอ คิดยังไง
ดูพี่เขาด้วย
หากรัก
ให้ทันค่ะให้ทัน
ทักทายก่อนได้ไหมอย่าทำฉันเขินแบบนี้ ฉันรอ
ข้างบนข้างบนทำอะไรคะข้างบนนั่น
ใจพอ ว่าอยากจะมอบใจให้ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
ตายปิดหน้า เขย่าค่ะสะบัดค่ะ สะบัดสะบัดให้เล่นแสงหน่อยค่ะให้มันกระทบแสงหน่อยสะบัดหน่อยตามให้สุดเวลาสะบัดอ่ะ สวย
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมช่วยหน่อยเถอะนะช่วยหน่อยเถอะนะขอใจเธอก่อน
อ่ะสะบัดมือค่ะสะบัดสะบัดก่อนสะบัดข้อมือก่อน ไอ้ไม่ต้องกลัวผมเสียทรง กดลงไป เสียงยังไม่มาเก็บมือพร้อม ตอนนี้ประมาณเก้าโมง step A ให้โอกาสมือกลองหนึ่งรอบสามสี่ ขึ้นมือพร้อมขึ้นมือพร้อมสามสี่ นิ่งเลยนะ ยอดเยี่ยมเย้ยฟ้าพายุสามสี่ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน พร้อมกันที่ไหน ฟังด้วย อากาลี กาลิซุมกาลิกาลิซุมกาลิกาลิกาลิซุม ปามปาม ไม่ได้ยินเลย ด่วน พร้อม อยู่ในท่าพร้อมเลยค่ะ ท่าพร้อมเป็นยังไงดูมือ พร้อม พร้อม พร้อม